สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่พิมพ์แชทกันผ่านแอป Facebook Messenger และกลัวว่าข้อมูลจะถูกเจาะ จะถูกดักข้อความ ถูกแอบอ่านโดยองค์กรใดๆ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะ Facebook ได้เตรียมคุณสมบัติการสนทนาลับที่จะเข้ารหัสข้อมูลการสนทนาของเรา ไม่สามารถแอบอ่านข้อมูลที่เราแชทได้ ไม่สามารถเปิดดูรูป วิดีโอ ดูสติกเกอร์ ข้อมูลจะถูกเข้ารหัสตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง หมดห่วงว่าข้อมูลการแชทจะถูกเจาะ ถูกขโมย ถูกแอบอ่านได้เลยครับ แต่คุณสมบัติการสนทนาลับนี้เป็นการเข้ารหัสข้อความแชทของเรานะครับ ไม่ใช่การป้องกันคนอื่นมาเปิดเครื่องของเราเพื่ออ่านข้อความ ถ้าจะป้องกันคนเปิดแอป สามารถตั้งรหัสผ่านหรือใช้ Touch ID หรือ Face ID ได้ครับ เพื่อนๆสามารถดูวิธีการเปิดใช้ได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ สำหรับการเปิดเข้าสู่โหมดการสนทนาลับในแอป Facebook Messenger ทำได้ง่ายมากๆครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอป Messenger ขึ้นมา แตะเลือกเพื่อนหรือกลุ่มที่เราต้องการสนทนาลับ จากนั้นแตะรูปโปรไฟล์ของคนหรือกลุ่มที่แสดงอยู่ด้านบน ในหน้าจอแสดงรายละเอียด แตะคำสั่งไปที่การสนทนาลับ เพื่อนๆจะเห็นหน้าจอแชทที่แสดงผลต่างจากเดิมเล็กน้อย โดยมีไอคอนต่างๆเป็นสีดำ และบนรูปโปรไฟล์ของบุคคลหรือกลุ่มที่เราสนทนาด้วย จะมีไอคอนรูปกุญแจล็อกสีดำแสดงอยู่ บอกให้ทราบว่าเรากำลังสนทนาลับกับบุคคลนี้หรือกลุ่มนี้ครับ พร้อมข้อความด้านล่างบอกให้ทราบว่า การสนทนาลับเข้ารหัสตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง ทั่วทั้งอุปกรณ์มือถือทั้งหมดที่กำลังใช้งานอยู่ ด้วยวิธีง่ายๆนี้เราก็สามารถพิมพ์แชท พิมพ์การสนทนา ส่งรูป ส่งวิดีโอ บันทึกเสียงแล้วส่ง ส่งอีโมจิ ส่งสติ๊กเกอร์ โดยข้อมูลทั้งหมดจะถูกเข้ารหัสผ่านเอาไว้อย่างปลอดภัย ถึงเจาะข้อมูลไปได้ก็ต้องถอดรหัสผ่านก่อน ไม่สามารถอ่านข้อความ อ่านข้อมูล ดูข้อมูลต่างๆได้ครับ ไม่เพียงเท่านั้น Facebook ยังเตรียมตัวเลือกในการตั้งเวลานับถอยหลัง เพื่อลบข้อความโดยอัตโนมัติได้อีกด้วยครับ ด้วยการแตะไอคอนรูปนาฬิกา จากนั้นเลือกเวลาที่ต้องการได้เลยครับ เมื่อส่งข้อความไปเวลาจะมีการนับถอยหลัง และทำการลบข้อความ ลบข้อมูลที่เราส่งไปโดยอัตโนมัติ เพิ่มความมั่นใจปลอดภัยยิ่งขึ้นครับ ไม่เพียงเท่านั้นในหน้าจอแสดงรายการชื่อ ก็จะแสดงไอคอนรูปกุญแจสีดำให้ทราบว่าแชทนั้นแชทนี้เป็นแชทแบบสนทนาลับที่มีการเข้ารหัสไว้ด้วยครับ โดยสำหรับบุคคลหรือกลุ่มที่เพื่อนๆมีการสนทนาทั้งแบบปกติ และการสนทนาแบบลับ ก็จะมีรายการแยกจากกันต่างหากด้วยครับ โดยสังเกตง่ายๆได้จากไอคอนรูปกุญแจนั่นเองครับ ไม่เพียงเท่านั้นในการแจ้งเตือนเมื่อเพื่อนๆได้รับข้อความใหม่ ก็จะแสดงข้อความแจ้งให้ทราบว่ามีข้อความใหม่ส่งเข้ามา ไม่แสดงรายละเอียดเนื้อหาใดๆในข้อความด้วยครับ ป้องกันคนอื่นๆมาแอบส่องหรือแอบอ่านข้อความบนหน้าจอนั่นเองครับ จากนี้ไปถ้าเพื่อนๆต้องการแชท ส่งรูป ส่งวิดีโออะไร ที่เป็นเรื่องส่วนตัวมากๆ อยากให้เป็นความลับ สามารถใช้คุณสมบัติการสนทนาลับใน Facebook Messenger ได้ง่ายๆเลยครับ เพื่อนๆ อย่าลืมไปใช้กันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ